สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกๆท่านนะคะ มาพบกับช่องพังนำโชค family ตามเคยค่ะ วันนี้นะคะ เห็นนะคะคุณแม่ขาเห็นหญ้าหวานๆนะคะ สดๆค่ะ ยังไม่ได้ให้เลยนะคะ ร้องขอเสียงดังมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว จ้าก่อน จ้า ขอบคุณเสียงดังมากๆเลยค่ะ คุณแม่คะ ขอบคุณไปยังคุณแม่อเล็กนะคะ ที่ได้เมตตาส่งหญ้า ใบข้าวนะคะ สดๆมาให้นำโชค วันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ แม่ควานไปธุระ กลับมาก็เพิ่งเห็นหญ้าค่ะ คุณแม่คะ ร้องขอเสียงดังมากเลย ขอให้คุณแม่อเล็กนะคะ จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ ขอให้พระครูประกำช้างปกปักรักษาคุณแม่นะคะ ให้แคล้วให้คลาดปลอดภัยค่ะ จากโรคร้ายอันตรายใดๆทั้งปวงนะคะ ที่เมตตาครอบครัวพังนำโชคมาตลอดนะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกค่ะ นำโชคก็ดีใจนะคะ ได้ทานหญ้าสดๆจากคุณแม่นะคะ ขอบคุณจ้าเสียงดังมากเลยค่ะ อร่อยไหมคะ อร่อยมากๆเลย สดๆ เขียวๆนะคะ วันนี้แม่ควานก็เพิ่งไปธุระมานะคะ เพิ่งกลับมาก็เย็นแล้วนะคะ วันนี้ไม่ได้พาน้องนำโชคไปเดินเล่นนะคะ ขออีกแล้วค่ะคุณแม่คะ ขออีกแล้วเดี๋ยวแม่ควานจะหยิบมาให้นะคะ จ้าดังๆลูก แม่ควานเพิ่งมาถึงนะคะ ก็เห็นหญ้าของคุณแม่นะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ ที่ไม่ลืมนำโชคนะคะ คุณแม่คะ ฝากนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ วันนี้คงหิวค่ะ เพราะว่าแม่ควานก็เพิ่งมาถึงนะคะ ก็เลยไม่ได้พานำโชคไปเดินเล่นเลยนะคะ วันนี้ก็ ค่ำแล้ว อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะคุณเก่ง น้องแพรบอกอร่อยจังเลย อร่อยมากๆเลยแซ่บอีหลี
เทพอีหลี แซ่บอีหลีเหรอ
วันนี้แดดแรงมากๆเลยค่ะคุณแม่คะ รักษาสุขภาพด้วยนะคะ เดี๋ยวก็ฝนตก เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาวค่ะคุณแม่ ทางนี้ก็เดี๋ยวก็ตก เดี๋ยวก็ร้อนค่ะ ตอนเช้าก็หนาวนะคะ ตอนนี้ในหมู่บ้านก็ ระบาดมากๆเลยค่ะคุณแม่คะ ติดเกือบทุกบ้านเลยนะคะ ขออีกแล้ว สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะก่อนเลย จ้าดังๆลูกจ้าดังๆจ้าเดี๋ยวแม่หยิบให้นะคะ ขอบคุณจ้าดังๆ หิวค่ะคุณแม่ค่ะ จ้าแล้วจ้าอีกนะคะ หิวมากๆเลย หิวแรงเลยนะคะวันนี้ แม่ควานอยู่ก็จะโยนให้ทั้งวันนะคะ วันนี้แม่ควานเพิ่งมา แสดงว่าหิวจัดค่ะ ร้องขอกินเลยนะคะ
ทีละวันก็หมดสิ ก็หมดเองขออีกขอเยอะ
ขอเก่งจังเลย
ขอยังไงก็สวัสดีค่ะ
ขอเก่งจังเลยนำโชค ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพังนำโชค family ด้วยนะคะ กดติดตามให้กำลังใจช่องเล็กๆด้วยค่ะ ขอบคุณคุณแม่ดังๆลูก ขอบคุณค่าก่อน ขอบคุณจ้าคุณแม่ดังๆลูกขอบคุณจ้าดังๆจ้าดังๆเร็ว อาจารย์ดังๆอีกจ้าดังๆอีก จ้าเดี๋ยวเอาให้นะคะ จ้าก่อนลูกจ้า โอ้ยจ้าเสียงดัง จ้าหิวมากๆเลยนะคะวันนี้ ให้จ้ากี่ครั้งก็จ้าตลอดนะคะเพราะวันนี้หิว
ไม่ใช่สีเลย
นี่นะคะยาของคุณแม่ค่ะ เขียวเลยนะคะเขียวชอุ่ม
เดี๋ยวจี
อร่อยมากๆเลยค่ะคุณแม่คะ นำโชคบอกอร่อยมากๆเลย <laughs> มีเป่าลมด้วย
ใจหมด
ดูคำใหญ่มากเลยค่ะคุณแม่ขามัดเดียวนี่ คำเดียวเลยนะคะ
นี่แหละเราโชค
ถ้าให้หมดก็หมดในคืนเดียวนะคะคุณแม่ขา กินเก่งเหลือเก
วันยังไงก็หมิด
น มัดเดียวก็คำเดียวเลยนะคะ กินเก่งมากเลยแม่หญิงนำโชค แดดส่องหน้านะคะวันนี้ร้อนมากๆเลยค่ะคุณแม่ค่ะ หมดอีกแล้ว ขอบคุณจ้าก่อน จ้าก่อนเร็ว จ้าดังๆ จ้าก่อน โอ้ยจ้าเบาจังเลย อาจ้าดังๆลูกจ้าดังๆ
จะดังๆอีก
กินอย่างเดียวเลยนะคะ หิววันนี้นะคะ
มันก็หมดอีก
หิวมากเลย
มันกินก่อน
มัดเดียวคำเดียวเลยนะคะ
เดี๋ยวมันก็หมด มันก็ขออีก
ขอบคุณคุณแม่นะคะขอบคุณคุณแม่อเล็กมากๆเลยค่ะ เมตตานำโชคมาตลอดนะคะดีใจนะคะ ที่คุณแม่ส่งยาหวานๆสดๆมาให้นำโชคนะคะ ขอบพระคุณแล้วขอบพระคุณอีกค่ะ สำหรับคลิปนี้แม่ควานก็ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะคุณแม่ค่ะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ให้